ค่ะ พวกเรากลุ่มแคบหมูบาร์บีคิวนะคะ TU 5-2ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ อาจารย์อรพันธ์จันงามค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกันตพลทักษายา การผลิตเทียบโอนนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทวินาสุวรรณสา การผลิตเทียบโอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยา คงวิเศษ สาขาการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ อินทแหลง สาขาการตลาดค่ะ
ครับที่มาของนวัตกรรมนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับอาหารนะครับ คือเราจะนำแคบหมูนะครับ ที่เป็นอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือนะครับ มาปรับปรุงให้มีรสชาติและกลิ่นหอมที่น่ารับประทานมากขึ้นนะครับ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1นะคะ เรา เพื่อเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ามากขึ้นนะคะ 2นะคะ สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมนะคะ หลังจากงานประจำหรืองานหลักได้ค่ะ 3นะคะ สามารถเก็บรักษาแคบหมูของเรานะคะ ไว้ประมาณ1สัปดาห์นะคะ หากแช่ตู้เย็นนะคะ จะเก็บได้นานถึง1เดือนค่ะ คุณค่าของนวัตกรรมนะคะ คุณค่าด้านการทำงานค่ะ เป็นคุณค่าพื้นฐานนะคะ คือสามารถแก้ไขปัญหาพื้นฐานได้ค่ะ เช่น เพื่อความหลากหลายนะคะ เพิ่มการขายได้ค่ะ และรูปแบบที่น่าสนใจนะคะ หรือการปรับเปลี่ยนรูปลักษณะของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ส่วนผสมนะคะจะมีหนังหมู เกลือ ซอสบาร์บีคิว ใบเตย และน้ำมันค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีหนังหมู ใบเตย เกลือ ซอสบาร์บีคิว น้ำมัน แล้วก็มีดเขียง แล้วก็ถาดค่ะ
ขั้นตอนในการทำนะคะ 1นำหนังหมูมาล้างทำความสะอาดค่ะ 2นำหนังหมูมาต้มน้ำเกลือ 5 นาทีค่ะ 3นำหนังหมูมาต้มในน้ำอีก 10 นาทีค่ะ 4นำหนังหมูมาหมักกับซอสบาร์บีคิวค่ะ 5นำหนังหมูที่หมักแล้วไปตากให้แห้งค่ะ 6นำหนังหมูที่ตากแห้งมารวนน้ำมัน1รอบค่ะ 7นำหนังหมูที่รวนน้ำมัน1รอบมาทอดอีกรอบหนึ่งค่ะ 8คือเสด็จน้ำมันให้ออกให้หมดค่ะ แล้วก็บรรจุใส่ถุงค่ะ
ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ